แต่ตามมันเรียกพี่โอ
จ้าจ้า
โอ้ แต่งตัวดีแต่ว่ามื้อนี้ว่า
จ้า
เดี๋ยวผมมาแต่เว้นได้คุยกับพี่ชอนนี่ข่อยไปนั่งท่าเจ้าอยู่ กุ้งไงนี่กุ้งไงนี่ อ่า
จะมีเขาวะจ้ะ
เขาเนี่ยบ่ได้เอาห่อข้าวมานำแหม
เอาเขาบ่มีในหมอ
ฮะ
มีในหมอเล็กน้อยวะ
หม้อ เขาในหม้อบ่อุ่นแล้วคำต้องเบิ่งที ถ้าอุ่นอยู่บ่ถ้าอุ่นนี่มาคุยกับพี่น้องมันจะเข้านี่อ้ายอุ่นให้กัน
บ่ เป็นหยัง
ฮะ
บ่เป็นหยังหรอกจ้ะ
สิอุ่นให้จะเข้าว่าซั่น
จะมียาสูบบ่
มีอยู่แล้ว เอาติล่ะ โอ้ย ฮ้อนแฮงพี่น้อง เอาติล่ะ อีกกลับไปกลับมา โอ้ยฮ้อนแฮงพี่น้องแต่งโตใครแน่อยู่มื้อนี้แต่งโต งามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวก็ออกมา เดี๋ยวพาไป แต่งโตงามๆจักมื้อพี่น้อง เนาะขอบคุณหลายๆเด้อกดไลค์มาพี่น้อง เนาะ โอ้ยฮ้อนแฮงพี่น้องฮ้อนอ้าวแฮงฝนตกบาดนี้ ฝนก็ตก เดี๋ยวออกมาใหม่ ผมก็ถ่ายนี่ จักข้าวจักคราว โอ้ สวัสดีป้าบัวด้วยนะครับผมโอ้ยบ่แม่นป้าบัวพี่บัวสอนนะครับผมคุณอารีรัตน์นะครับผม เนี่ยกินนมแล้วพี่น้อง มีแห้งแล้ว เนี่ยมื้อนี้กินข้าวกับหยังแล้วมื้อนี้
ยังบ่
มีข้าวหยังแล้วไปแล้วจะ กินกับหยังแหน่แล้ว
ปิ้งไก่ค่ะปิ้งกึนแม่
ปิ้งกึน กึนบ้านเฮาฮ้องกึนฮ้องฮ้องหยัง
กึนไก่แม่
นั่นแหละมันฮ้องอิหยังบ้านเฮาฮ้องมันนี่ ฮ้องไตบ่
ไต
เออไตไก่ตับไก่ไตไก่เนาะ บ้านเฮาเนาะขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อจ้าดูด่ะร่ำๆรวยๆแล้วเนาะ <laughs> มาซอยกันสู่โควิดเด้อพี่น้องเด้อโควิดมาฮอดระยองอีกแล้วผ่าน
เราเรื่อยๆ
ผ่านไปทางพุ่นเด้อผ่านไปพุ่นเด้อผ่านออกไปทางพุ่นผ่านออกไปทางไอ้กรุงเทพพุ่นเด้ออย่าสุผ่านมาไกลทางพัทยาเด้อเขากำลังเปิดผับเปิดบาร์ได้ไหม <laughs>
บ่มีดอกพากันคิดไปเอง
แม่นอยู่บ่เจนี่
อืม
มันคิดไปเอง คิดแบบไรก็ว่าคิดไปเองโควิดน่ะแม่
ก็นั่นล่ะ
โอ้ยบ่ มันคิดไปเองแบบใดคิดว่ามันมีบ่หรือจั่งใด
คิดว่ามันมีสิตัว คันสิเป็นอยู่พ่อซ้ำนี่
ฮ้วย คือว่าซั้น
บ้านข่อยเฮียนข่อยข่อยเว้าอีหลีแล้วบ่มีดอกโรคเลยอิหยังเข้ามาได้เอาง่ายๆบ่หาแต่กินยา
บ่ต้องกินยาเลยแม่นบ่
แน่นอน
โอ
ซุ่มบ้า
้
คิดไปแบบมามา
ซุมบ้าคิดไปมาหมาป๊าดสู
คิดไปแบบยิ่งกว่าสถุนอะไรใช่อย่างนั้นเลย
ซุมบ้าจั่งใดก็สิคิดไปจั่งซั้น
อู้ เจ้าเนี่ย
อืม
ไปสั่ง
เขาว่ามันเป็นตาย้านแม่นอยู่บ่ย้านอยู่บ่
มันไม่มีหรอก
ย้านนำเขาอยู่บ่
บ่บ่เคยย่านจักเทื่อ
โควิดนั่นน่ะ
จ้า
อืมหวัดดีคุณไข่นุ้ยด้วยนะฮะ อ๊าดผู้ใดสั่ง GrabFood มาวะเจ้าสั่งบ่
บ่เหลว
แน่ <laughs> เสียเงินแน่ว่าซั่น <laughs>
จ้านี่ว่ายาสูบนะจ้า
อ๋อมันมืดเพิ่นว่าโอ๊ยมันมืดก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอ้า
มีเงินกินข้าวจักบาท
มีเงินกินข้าวจักบาทสิได้เอาให้ซั้นตั่ว พาไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อใดสิ ได้ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอแล้วบ่เย็นนี้
เออ โอ้ยมันก็มีแล้วนะ
ฮะ ฮะ
มันก็มีแล้วนะจะไปถ่ายรูปดอเลย
ถ่ายหัวดอหยังล่ะมันก็มีมันก็มีมีมันหั้นบ่เต็ม เอ็ม วี แหม
เต็มเจ้าเต็มข่อยบ่เต็มเจ้ามาเบิ่งแต่กับข่อยเนาะก็บ่เป็นจังซั่น
นั่นโอ๊ยเห็นแล้วบัด
แล้วเปิดแฟลชได้หน้าตาข่อยแสบตา
โอ้ แสบตา แล้วผู้ผู้เฒ่าเพิ่นให้เงินกินข้าวจักบาทบัดนี้
ไผ ไม่มี
ยายจุ๋มแหม
ไม่ได้ให้
เออบ่ได้ให้บ่เป็นหยังอ้ายบ่ได้ฝากเพิ่นไว้ แต่คุเทื่อฝากเพิ่นไว้แหม
มาซื้อมาสองร้อย ไม่ได้ดูดเลย
ซื้อไม้แล่น
แต่ก่อน เรียนซื้อดอกไม้
มันๆเด้อมื้ออื่นเพิ่นว่าพี่ชอนบอกหยังเจ้ามื้อนั้น มื้ออื่นวันที่สิบหก บอกเลขเพิ่นถูก
เดี๋ยว เอิ้นหกสอง
หกสองนั่น มื้อนั้นบอกมื้อนั้นพี่ชอนเลาได้หยังคั่นเจ้า
เราได้หกสามหนูไป
แม่นบ่เลาได้หกสามเจ้าได้หกสองแม่นบ่ แม่นเลาได้หกสองเจ้าได้หกสามแม่นบ่
เราได้หกสามก็ได้หกสอง
อ๋อ
อาจารย์ฟังให้นิ่มเขานะ
นั่นแหละเดี๋ยวสิให้ของเงินกินข้าว
ว้าย
อิหยัง
เสียงอีหยัง
ว่าเสียงเขาปิดประตูเรือนก็ย่างไปเบิ่งติล่ะ
คือเสียงหมาหอนนี่
หมาหอนไสอีกเสียงเขาปิดประตูเรือนโอ๊ย อีกซื่อๆหันเสียงหมาหอนใส่ละเสียงเขาปิดประตูเรือนไหม งึดหลายโอ้ตอนนี้ก็สะดุ้ง เหมือนนอนฝันเห็นผีหรอ
อันจะเป็นยังไงมันจำได้
นั่นแหล้วคันนอนหลายก็ฝันหลายซั่นติล่ะ
จานของของแม่
นี่เพิ่นว่าเก้าเก้าเก้าเจ็ดนี่มันสิถูกบ่เพิ่นว่า ฮะเก้าเก้าเจ็ดมันสิถูกบ่เพิ่นว่า ดูหมอเจ้าเจ้าดูหมอเป็นบ่ เจ้าเป็นแม่หมอดูหมอเป็นบ่ เป็นอยู่นั่นผู้ใดสิมาดูหมอมาดูกับมาดูมาดูกับพี่โอเลยครับเด้อ แต่สมมุติว่าสมมุติว่าข้อยเกิดวันเสาร์นี่แม่นเจ้าเจ้าเป็นหมอหมอเจ้าสิดูหมอให้ข้อยจั่งใด
ฮะ
สมมุติว่าข้อยเกิดวันเสาร์นี่ โอ้ยข้อยเกิดวันพุธนี่เจ้าสิดูหมอให้ข้อยจั่งใดนี่
เอาก็ดูตามวันวันนั่นแหละเนาะ
ดูตามวันนั่นล่ะ แต่สมมุติว่า สมมุติว่าไอ้ ข้อยบอกว่าเรื่องหน้าที่การงานข้อยดีบ่
ดี
ดี
ถ้าเฮ็ดนะ
อืมไปเฮ็ดดีอืม หมอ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 โอเด้อครับเด้อตัวนี้หมอดูโอนะครับผม ไปเฮ็ดดีแล้วหน้าที่การงานข้อยสิก้าวหน้าบ่นี่
ก้าวหน้าละเนาะถ้าเฮ็ดดีๆนะให้ข่อยน่ะ
อ๋อ
ก้าวหน้า
ก้าวหน้าเลยแม่นบ่ได้เลื่อนขั้นของเขาบ่นี่ข้อยนี่
ค่ะ เรียนแล้วเนาะ
บ่ข้อยเกิดวันพุธเด้ ได้เลื่อนขั้นของเขาอยู่แม่นบ่ อ๋อแปลว่าหน้าที่การงานดีตั่วนี่คันว่าซั้น
ดีบ่ดี
อืมผู้ใดสิดูหมอครับผมค่าคายเทื่อละร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ มีข่อยดีแล้ว
ค่าคายเสียค่าคายเทื่อละร้อยเด้อผู้ใด
ต้องเบิ่งเห็นมาตลอด
ผู้ใดสิมาดูหมอเป็นการส่วนตัวนี่โอสิดูหมอให้ค่าคายเทื่อละร้อย มีบ่ <laughs> เฮ้อเนาะ อยู่คือเป็นตาเมื่อยแท้เดี๋ยวนี้
เมื่อยอยู่เพราะว่าดักบ่ทันอีกสองคนบางหันมันบ่ได้จอด เป็นแม่นหยังว่าแม่งมอบตัวแล้วก็น่าสิโอ้โหอีจักชอบเจ็บตัว
นี่เพิ่นว่าผมวันอังคารจะถูกเลขบ่ครับงวดนี้เพิ่นว่าถามให้แน่เพิ่นว่า
ถูกหมดนั่นแหละ
ถูกเพิ่นว่า
ช้อนเขาทำนะ
ถูกเพิ่นว่าคันซื้อคันซื้อหกสองแม่นบ่ถูกครับถูก
หกสอง
อ่าลองเบิ่ง
ลองซื้อมันจะหาลอยนะ
ซื้อจักห้าร้อยเลยโอ้
หกสอง
หกสองคักรอบนี้ เขาเว้าหลายเทื่อแท้เนาะหกสองนี่เนาะ ห่วยคันว่า คันเว้าหลายเทื่อปานนี้ก็สิได้ซื้ออีหลีนั่นล่ะ
เนาะ
เออ หาซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มาใส่หกสองนี่เนาะ
ง่ายๆเนาะ คนบ่เฮ็ดหมอมันก็ธรรมดา มันก็บ่แม่น
ซื้อลอตเตอรี่มาใส่หกสองทนแล้วคันแนวนี้
เอาแม่นถือหลายแล้วจ้ะ
ห่วย
ใช่ว่าเขาก็เล่งกัน
เจะเล่งไว้จะอยู่อยู่ร้านไหนหกสองจะเล่งไว้หรอบ่
เล่งกับยอด
อ๋อเล่นกับพี่ชอนจะติดแปะเพิ่นไปจักบาท
บ่เราบอกมาสิบ่ได้ติดแปะหยัง
เด้อ นี่ นึกว่านึกว่าติดไม้ติดมือเพิ่นเพิ่นยี่สิบบาทสิบบาทแหม
บ่
ออกเลขโควิด นี่เจ้าแม่โอเพิ่นว่าเลขนี้อั้นเพิ่นว่า เพิ่นว่าอั้น
ฮะ
เลขนี้อั้นเขาบ่ขายหกสองหกสามเจ้า
อู้ขายคือเก่าแล้วมันอันบ่ได้
มันอั้นบ่ได้อั้นบ่อยู่เดี๋ยวนี้
เพราะว่ามันกินนารีไง
ฮะ
เพราะว่ามันกินนารีมันอันบ่ได้
มันกินนารี กินนารีคืออิหยัง นั่งกินนารีนั่นบ่
ใช่
อ๋อเลขหกสองเลขอั้นเด้อจ้าพี่โอออกเลขอั้นนี่ล่ะอั้นบ่อยู่แล้ว
อันมันก็ออกอยู่ของเรา
อั้นก็ออกแม่นบ่
เพราะว่าเราเฮ็ดไว้นั่น
อืมคือว่าหกสอง
คือเราก็บอก
ข้อยอยากซื้ออันนั้นแหมพี่น้องข้อยอยากซื้อไอ้โรงแรมที่เขาบอกติดโควิดอยู่ระยองแหมมันบ้านเลขที่เท่าใดก็
หวย
นั่นแล้วเขาบอกว่าติดโควิดอยู่หั่นบ้านเลขที่เท่าใดอยากซื้อตัวนั้นล่ะ มันคือสิดวงดีแท้ว่าซั่น โรงแรมอันเดียวๆนั่น นี่หกสองเลขอั้นเด้อเพิ่นว่า เลขอั้นมันก็ออกเคยออกเด้เนาะเลขอั้นเนาะ
เคย
เคยแม่นบ่ อ่าแล้วซั่นแล้วซั่นก็ คนวันนั้นคนเกิดวันอังคารก็ถูกเลขตรงนี้ น้องโอคนสวย
ค่ะ
อย่าอารมณ์เสียนะจ๊ะพรุ่งนี้ถูกหวยนะขอให้ ถูกจริงๆเพิ่นว่าเดี๋ยวจะโอนเงินให้ใช้เด้อจ้าเพิ่นว่าถ้าถูกหวยเพิ่นว่า
อ่า หกสองนะคะหกสอง
เออเดี๋ยวสิโอนเงินให้ใช้เด้อขอให้ถูกหวยเพิ่นว่า
ไอ้เบิ้ลหกสองไอ้เบิ้ล
เบิ้ลบ่เบิ้ลบ่ กลับบ่
หืม
กลับบนกลับล่างบ่
ซื้อให้บ่ลูกนะ
ฮะ
นี่ก่อน
ซื้อบนซื้อล่างบ่หรือว่าเต็งๆเลยล่างล่างอย่างเดียว
ซื้อบนซื้อล่างแล้ว
ซื้อบนซื้อล่างแม่นบ่
จ้ะ
อืม
ก็กลับตั้งแต่
อืม
หกสอง
ก็จำไว้เลยว่าถ้าหกสองคุณเล็กเพิ่นสิโอนเงินให้ใช้เพิ่นว่า คุณเล็กว่าซั่น
เล็กได้หน่อย
เลขใดข้อยก็บ่ฮู้คือกันล่ะ เอฟ ซี แต่เฮานั่นล่ะ อืมก็ออกหกสองอีหลี เพิ่นก็
จานขอเงินไปกินข้าวเนี่ย
เออเออเออ
ไง
เอาว่ากับ เอฟ ซี ได้ย่างไปเอาให้กัน
สองไรเด้อ
โอ้หลายแท้
เอานานๆดูทีไม่ดูเขาก็เดี๋ยวเสื่อมคอ้ก็ข่อยว่าได้
โอ
เฮ็ดหยังบ่ขึ้นเลยอะพวกเฮา ใช่ ไม่แค่นั้น
บอกแล้วพระหลวงปู่หมุนนั่นดีผู้ใดสิถูกหวยกับหลวงปู่หมุนมื้ออื่นนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึง ผู้ใดสิถูกหวยกับหลวงปู่หมุนมื้ออื่นนี่ล่ะ
ไก่มีอะไรไม่หรอก อันนี้ปลากระป๋อง
อืม
มึงก็ถือไม่ดีอีกแล้ว
ทะเบียนรถเจ็ดโอ้ยเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อเพิ่นว่า ขอข้าวสวยในกินข้าวสวย เดี๋ยวถือตัวนี้มาก่อนข้าวสวย ข้าวสวยกินกับคนสวย ข้าวสวยข้าวสวย
ไม่บอก
ว้าย ข้าวสวยกินกับคนสวย เอา นั่น เห็นเจ้าของบ่บัน อีหยังนี่ เจ้าไปงัดเจ้าไปงัดย่อโก้นมาบ่นี่ ย่อโก้นมาบ่ห่วยเจ้าบ่เคยตึกแหได้คะแนนนี่มันย่อโกนในเทอละสามโตบ่ได้แนวนี่ นี่ว่านแหตึกได้เทอละสามโตบ่ได้ปลากระป๋องทั้งในมันมีปลาเด้เขาเรียกปลากระป๋องว่านแหได้เทอละสามโตสี่โตทั้งใน งงอีก <laughs> อาจารย์เล่นมุกอีหยังมา
การเล่นงูอะไรอ่ะ
งง งงอีก
โลซา
โลซาก็แซ่บแล้วเนาะโลซาก็แซ่บ
ชิโลซา
ถ้าบ่กินอย่าเปิดมือเปิดจะค่อยกินถ้าเปิดบ่ได้ก็บ่ต้องกิน เปิดเป็นบ่เปิดคือกระป๋องแป๊บซี่นั่นล่ะ
จ้ามันตั้งกินข้าวเนี่ย
ครับครับครับ ย่างมา เอาเงินให้กินข้าวพี่น้อง โอ้ไตตันจะเอาไปให้เองบ่ลูกไป เดี๋ยวพูนไตตันได้เงินนะเดี๋ยวไปให้เองพูน โอ้ ไตตันพูน
เบียวเนี่ย
พี่โอเนี่ยเออไตตันมาให้เองนี่
โอ้ยขอสองร้อยเนี่ย
พูน
ร้อยอยู่เลย
โอ้ยแต่ว่ามันกลางเดือนได้นี่ นั่นล่ะหวัดดีพ่อ สวัสดีค่ะบ่เห็น ครับผมเนาะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อมื้ออื่นหกสองหกสามนะครับเด้อพี่ช่อนบอกมาหกสามหกสองหกสามนี่แหละพี่น้องเนาะฝากซื้อนำแน่ครับผมเนาะผู้ใดมักเลขหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อยกหลวงปู่หมุนขึ้นใส่เนื้อเก่านะครับผมเดี๋ยวผมสิ บอกคาถาหลวงปู่หมุนไปนะพี่น้องเด้ออันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามรับชมนะครับผม ฝากงานกล้องวงจรปิดงานกำจัดปลวกมดหนูแมลงสาบคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด สาม สามฝากเพจ ซี พี Shopping น้ำแน่เด้อครับพี่น้องเนาะทางไหนกับเบิร์ดสุบูสุคนนะครับผมแปดสิบสามท่านนอนรับฝันดีครับผมเนาะพอพบพอกันใหม่มื้ออื่นเช้าเฮ้ยมื้ออื่นครับผมมื้ออื่นมื้อนี้มื้อเช้าเนาะยังมื้อเช้าบ่ได้อันนี้พากันแยกย้ายกันไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทั้งแปดสิบสองคนนะครับผมก็ให้ลำๆเรื่อยๆนะครับผมก็ให้ถูกหวยกันเบิดสุผู้ทุกคนครับผม หืม พระ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งพี่น้องยังอยู่อยู่นี่สององค์นะครับ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับผม นี่ครับ พระพระเหลือสี่สิบสามองค์นะพี่น้องเด้อ เหลือทั้งหมดสี่สิบสามองค์นะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันมืออื่นเศร้านะครับผม เดี๋ยวเอาชัดๆพี่น้องเอาชัดๆนะครับ เหลือทั้งหมดสี่สิบสามองค์ครับผม นี่ครับ ทั้งหมดสี่สิบสามองค์เลยนะครับเด้อ นี่ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันเบิดสุผู้สุคนครับผม ไปได้ไปก็ขอให้ถูกหวยนะครับผมขอให้แฟนเพจลำลำรวยๆกันเบิดทุกคนนะครับ นี่ครับผมยกขึ้นใส่หัวเดี๋ยวมีแรงกันนอนรับฝันดีนะครับผมดีอีกจักหน่อยเดี๋ยวผมจะเอาคาถาบูชาหลวงปู่หมุนไป ให้ในเพจฝากแชร์ไปนำเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องเด้อคาถาบูชาหลวงปู่หมุนนะครับผมมันมากินต้มปลาเอ้ยปิ้งปลาตำสมหุงเด้อบูชาเพิ่นด้วยปิ้งปลาตำสมหุงจุดธูปพร้อมนะครับผม เดี๋ยวจุดธูปจักดอกเดี๋ยวผมสิบอกนะครับนี่ครับผมหลวงปู่หมุนชอบกินปิ้งปลาดุกกับตำส้มมะละกอเนี่ยพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับผมใครอยากได้ก็ทักเพจมากครับผมองค์สี่สิบบาทครับผมองค์สี่สิบบาทเอาแต่ค่าส่งเด้อพระนะผมให้ฟรีครับผมข้าเจ้าไปหน้าวัดเจ้าได้องค์ละหนึ่งร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อองค์ละเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมทำมาจากหน้าวัด นี่ผมมาให้พ่อแม่พี่น้องแล้วฮอดนี่ฮอดฮอดเฮือนฮอดซ่านนะครับผมองค์ละสี่สิบบาทพ่อเอาแต่ค่าส่งครับผมค่าพระผมบ่เอาพ่อเม็ดเลยฝากให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปรักสมรักษานะครับผมเอาติดรถติดเรือไว้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังรับเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่แชร์สำหรับคนติดตามถ้าเฮามาตั้งแต่แรกตั้งแต่คลิปแรกๆเนาะเข้าใจกันดีนะครับผมกลับมาเป็นแฟนตัวยงนำกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมอยากไล่พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนนดนจังซี่ล่ะครับผมเนาะขอบคุณหลายๆจังได๋ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณบ่ฮู้จักสิใส่คำว่าขอบคุณไหนโอ้ยไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผมซื้อเฟซเพิ่นว่าเก้าหนึ่งห้าครับผมเนาะแล้วก็สี่สามสองนะครับผมเนาะเพิ่นว่าคุณธนภูมิสาธุครับผม คุณจิต ตาลุกบอกครับผม เนาะสาธุค่ะครับผมคุณรักกับสาธุจารย์พนะ เนาะคุณแคทกับสาธุพนะสาธุสาธุสาธุยกขึ้นในหัวเก่าขอให้ลูกค้านะครับผมเนาะถือหวยรวยเบอร์ถูกเพจถูกหวยรวยเบอร์กันเบอร์สู่ผู้สู่คนนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องรับฝันดีผู้ใดอยากได้พระก็รับฝันดีนะครับผมนอนฝันนอน ตื่นได้เงินไอ้นอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม นี่นะครับผมทักเพจมากก็แล้วกันพี่น้องเนาะขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม